เรื่องนี้เป็นเรื่องจริง ที่ส่งมาจากคุณดุ๊กดิ๊ก เกิดขึ้นที่เกาะสมุย โดยคุณดุ๊กดิ๊กเล่าให้ฟังว่า ทุกๆปีผมจะไปเยี่ยมแม่ที่เกาะสมุย แม่ผมมีอาชีพค้าขายอยู่บนเกาะสมุย ผมไปครั้งหนึ่งก็อยู่ประมาณ 3-4 วัน นั่งรถทัวร์จากกรุงเทพตอนมืด เพื่อที่จะไปถึงท่าเรือเช้า พอผมไปถึงเกาะแล้ว ก็ว่าจะนอนพักที่บ้านแม่สักพักหนึ่ง แต่กลับนอนยาวมาถึงเย็นเลย ผมออกมาช่วยแม่ขายของช่วงเย็นพอดี พอช่วยแม่ขายของเสร็จ เก็บร้านกันเกือบๆ 5 ทุ่ม ผมบอกแม่ว่าจะเข้าไปในเมือง ไปเล่นเกมหน่อย แต่ที่ที่ผมอยู่มันไกลจากตัวเมืองพอสมควร แม่ผมได้ยินทีแรกก็ห้ามไม่ให้ไป บอกว่าช่วงกลางคืน บนเกาะอันตรายมากอย่าไปเลย แต่ด้วยความที่ผมติดเกมยังไงก็จะไปให้ได้ สุดท้ายก็ดื้อออกไปจนได้ ระยะทางจากบ้านเข้าเมืองประมาณ 25 กิโล เพราะผ่านหลายตำบลบนเกาะ ผมยืมรถมอเตอร์ไซค์น้าไป ออกจากบ้านประมาณ 5 ทุ่มครึ่ง ขี่ไปปกติ มองรอบๆเป็นป่าหมดเลย ขึ้นเขาลงเขาเป็นช่วงๆ ไฟถนนมีบ้างไม่มีบ้าง บ้านคนตามถนนข้างทางห่างกันเยอะมาก กว่าจะเจอแต่ละหลังก็หลายกิโลอยู่ จนมาถึงร้านเกมได้เล่นสมใจอยาก ยาวไปจนถึงตี 3 เจ้าของร้านก็มาบอกว่าจะปิดแล้วนะ ทีแรกผมนึกว่าเปิด 24 ชั่วโมงเหมือนกรุงเทพ ตอนก่อนกลับมีมาทักผมด้วยนะครับว่า กลับเวลานี้ก็ระวังด้วยล่ะ เขาคงรู้ว่าผมไม่ใช่คนแถวนี้ ผมก็ไม่ได้คิดอะไร ขากลับ ผมก็ขี่กลับทางเดิมตามปกติ ดึกๆอากาศเย็นมาก จนมาเข้าเขตที่เป็นป่าเยอะๆ ตอนนี้ทั้งบ้านคน ไฟถนนดับหมดเลยมืดสนิท มีแต่แสงไฟจากรถมอเตอร์ไซค์ผม พอมืดแบบนี้ใจมันก็หวิววิว ผมเห็นถนนมันโล่งก็อัดเลย100 กว่าได้ พอมาถึงช่วงเนินเขา ผมได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ เป็นเสียงมอเตอร์ไซค์เก่าๆ มาจากด้านหลัง ผมก็รู้สึกโล่งมีเพื่อนร่วมทาง ทีนี้ไอ้เสียงมอเตอร์ไซค์คันที่ว่ามันดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนจะตามมาใกล้ๆ ผมก็ลองหันหลังกลับไปดู แต่สิ่งที่ผมเห็นคือมันไม่มีอะไรตามผมมาเลย แต่ยังคงได้ยินเสียงดังไล่ตามมาติดๆ ตอนนั้นผมบิดหนีสุดชีวิต แล้วจู่ๆ เสียงก็หายไปผมก็ลดความเร็วลง หัวใจนี้เต้นรัว ผมขี่ต่อไป แต่ยังไม่พ้นเขตป่า สักพักมีแสงไฟมาจากด้านหลัง เป็นมอเตอร์ไซค์วิ่งมาอย่างเร็ว และก็เร่งมาอยู่ข้างๆ ผมเหลือบหันไปมอง เจอมอเตอร์ไซค์คันใหญ่ที่คนขี่ไม่มีหัว ผมตกใจมากและพอหันหน้ากลับมาอีกที ก็เป็นทางโค้งที่มีป้ายบอกทาง ผมเบรกไม่ทันเท่านั้นล่ะ ชนป้ายบอกทางคว่ำไปอยู่ข้างทางเลย ตอนนั้นแขนซ้ายผมถลอกหมด แต่ด้วยความที่ผมกลัวมาก รีบพยุงมอเตอร์ไซค์ขึ้น แล้วรีบสตาร์ทเครื่องบิดหนีเลย ผมนี่สั่นไปหมด พอมาถึงบ้าน รีบเรียกแม่ให้เปิดประตูด่วนเลย แม่ผมเปิดประตูมาก็ตกใจทำไมแผลเต็มแขน ผมไม่พูดอะไรรีบขึ้นนอนทันที หลังจากเรื่องคืนนั้น เพื่อนแม่ที่ขายของในตลาดบอกว่า ถือว่าดวงยังไม่ถึงฆาตนะเนี่ย ช่วงตี 3บนเกาะนี้ ไม่มีใครออกไปตามถนนหรอก เพราะถนนเส้นรอบเกาะนี้ มีนักท่องเที่ยวซิ่งแหกโค้งตายกันไม่รู้เท่าไหร่ และส่วนมากศพก็จะหัวขาดด้วยสิ และอีกความเชื่อหนึ่งที่ได้ยินมาของเกาะนี้ คือจะมีพวกเล่นไสยเวท ปล่อยของออกมาวิ่งเล่นกันตอนกลางคืนดึกๆ ผมนี่เข็ดเลยครับ หลังจากนั้นทุกครั้งที่ไปหาแม่ที่เกาะ ผมก็ไม่ออกไปเล่นเกมดึกๆอีกเลย